สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส่องดาราเดลี่มีข่าวดีข่าวปังข่าวที่แฟนๆของหลิงออมรอคอยมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าสองสาวสุดฮอตของเราหลิงออมกำลังจะมาสร้างความฟินความใจละลายอีกครั้งกับโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 2 ค่ะทุกคน ที่มีชื่อโฟโต้บุ๊กว่าหลิงออม When We're Together แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าความพิเศษความฟินไม่ธรรมดาแน่เลยค่ะ จากที่เล่มแรกกระแสตอบรับดีมากแบบถล่มทลายคราวนี้หลิงออมก็เลยจัดหนักจัดเต็มยิ่งกว่าเดิม ในโฟโต้บุ๊กเล่มใหม่นี้แฟนๆ จะได้เห็นเคมีเข้ากันสุดๆ ก็ยังมีโมเมนต์อบอุ่นโรแมนติก และก็ช็อตสุดเท่ๆ ที่บอกได้เลยว่าสวยแซ่บและก็น่ารักในเวลาเดียวกันค่ะ ภาพถ่ายในเล่มนี้จะมาในแนวโทน modern art แล้วก็การซึ่งหลิงออมได้โชว์ความเสน่ห์แบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ทั้งสายตาทั้งอารมณ์ของภาพคือต้องละมุนมากแน่ๆ และแฟนๆ อย่างเราต้องรีบไปพรีออเดอร์ได้เลยนะคะ วันนี้วันแรก 12 พฤศจิกายน จนถึง 20 พฤศจิกายนค่ะ ผ่านเว็บไซต์ thaiticketmajor.com นะคะ ก็ความพิเศษยังไม่หมดแค่นี้นะคะทุกคน สั่งซื้อแล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นบัตรเข้าร่วมงาน special event หลิงออมในวันที่ 3 ธันวาด้วยแหละค่ะ ถ้าใครได้บัตรแล้วก็โชคดีเข้าไปในงานนี้ต้องแบบว่าฟินแน่ๆ ต้องได้ใกล้ชิดหลิงออมอีกแล้วแหละ ตอนนี้ในโซเชียลแฟนๆ เริ่มพูดถึงกันมากขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีแฮชแท็กทั้งภาพทั้งโปรโมทกำลังติดเทรนด์เลย รีบพรีออเดอร์กันเลยนะ เดี๋ยวจะพลาดแล้วจะมาเสียใจ แล้วทุกคนเตรียมพร้อมเป็นเจ้าของโฟโต้บุ๊กเล่มที่ 2 ของหลิงออมนี้หรือยังมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ส่วนคลิปนี้ส่องดาราเดลี่ขอไปก่อนนะคะ จะรีบไปพรีออเดอร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ